นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ทางเข้าของอุทยานแห่งชาติจิ่วจ้ายโกวนะครับ อยู่ที่เมืองเฉิงตูนะครับ วันนี้เนี่ยหิมะตกเยอะมากนะครับ เป็นช่วงของหน้าหนาว ดังนั้นถ้าใครมาเที่ยวจิ่วจ้ายโกวหน้าหนาวนะครับ มาสัมผัสบรรยากาศแบบ หิมะตกนะครับ เห็นหิมะขาวๆแบบนี้นะฮะก็ถือว่ามันเป็นบรรยากาศที่มีความสวยงามอีกที่หนึ่งนะครับ
มีท่านจะเข้าห้องน้ำนะฮะตอนนี้ห้องน้ำ
ถ้ามีโอกาสลองมาสัมผัสบรรยากาศหน้าหนาวของจิ่วจ้ายโกวดูนะครับสวยงามไม่น้อยเลยนะครับ
มีท่านจะเข้าห้องน้ำตอนนี้ห้องน้ำ
ด้วยความ ยินดีนะครับของโอเชียนสมายทัวร์นะครับ นะครับที่นี่ก็คือ น้ำตกนะครับ เป็นน้ำตกที่หนึ่งของจิ่วจ้ายโกวนะครับ เป็นน้ำตกแรกแห่งแรกเลยนะฮะ ครับในช่วงหน้าหนาวนี้ก็จะเห็นว่าลำธารต่างๆเนี่ยน้ำต่างๆก็จะเริ่มเป็นน้ำแข็งแล้วก็มีธารน้ำที่ไหลลงมานะครับ ลองหาโอกาสมาสัมผัสบรรยากาศแบบ อ่าแบบท่ามกลางหิมะแบบนี้ดูกันนะฮะตอนนี้หิมะก็กำลังตกอยู่เลยนะครับ
ไม่ไรถ่ายแล้วพี่ผมถ่ายแล้วเพราะพี่ก็ถ่ายหลายรูปแล้ว
นะครับนี่ครับคือบรรยากาศของน้ำตกในหน้าหนาว นะครับมาในช่วงของเดือน มกราปลายเดือนมกราหรือเดือนกุมภานะครับ จะได้เห็นบรรยากาศแบบนี้นะครับ เออทำไมอ่ะถ้ามีหายเยอะแยะให้เจ๊รักไปถ่ายได้ นะครับก็คือน้ำตกด้าน้ำตกแรกเลยนะครับ นี่เลยฮะเห็นว่า สายน้ำที่ตกลงมาเนี่ยเป็นน้ำแข็ง สวยนะครับจิ๋วจ้ายโกวหน้าหนาวนี่สวยมากๆนะฮะ ค่ะที่นี่ก็คือทะเลสาบหมีแพนด้านะครับ ตอนนี้เนี่ยทะเลสาบกลายหน้าเป็นกลายเป็นน้ำแข็งไปแล้วนะฮะ อันนี้ก็คือ เป็นลานหิมะไปแล้วนะฮะ นะครับมาช่วงในหน้าหนาวนี่ก็ดีนะมีแต่นักท่องเที่ยวคนไทย นะครับมีนักท่องเที่ยวน้อยมากนะครับถือว่ามาเที่ยวและมาถ่ายรูปได้สะดวกสะดวกสบาย
เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเวลาไปเดินน้ำตกไข่มุกยาวอ่ะเดินยาว แล้วก็เดินเดินไปที่นู่นแล้วก็
นี่ก็คือ ทะเลสาบนกยูงนะครับที่จิ่วจ้ายโกว ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าหนาว นะครับ นี่แหละก็เราจะเห็นว่าบนภูเขาก็จะมีหิมะตกขาวอยู่ไกลๆ แล้วก็ทะเลสาบเองก็จะมีสีสันสวยงาม
อ่าตัวเองอ่ะ
นะครับที่นี่ก็ ทะเลสาบนกยูงนะครับ นะครับอ่า นะครับตรงนี้ก็คือเป็นทานน้ำนะครับเป็นทานน้ำของตอนบนของน้ำน้ำตกธารไข่มุก นะ เดี๋ยวนี้อันนี้ก็คือเส้นทางที่เราต้องเดินไปดูน้ำตกกัน ช่วงนี้นี่จะเห็นว่าหิมะเนี่ยนะครับก็มีอยู่ค่อนข้างจะเยอะนะ นี่คือเส้นทางที่ต้องเดินทางกัน นี่นะครับก็คือน้ำตกธารไข่มุกจิ่วจ้ายโกว นี่นะครับก็จากน้ำที่เป็นน้ำแข็งนะฮะสีขาวอย่างนี้นะครับเลยเป็นที่มาของน้ำตกธารไข่มุก ครับที่นี่ก็คือทะเลสาบห้าสีนะครับ ซึ่งช่วงนี้ นะครับก็จะเห็นด้วยมีหิมะปกคลุม ซึ่งเป็นช่วงหน้าหนาว
นี่นี่นี่อ่า ตามมาก่อนตามมาก่อนหนึ่งสองสามโอเคได้แล้ว อีกอันหนึ่งอีกก้อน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 อ่าหนึ่งสองสาม โอเค เอ้า ถ่ายไหม
หรือว่าไอโฟนมาถ่ายชัดนะพี่น้อง
你咋想要乖噻？喊你你你噻哟，好不好？好不好？爸爸，爸爸。